มาอยู่ที่บูธ GPX นะครับ ตัวนี้เป็น GPX นะครับ GR 200R นะครับ ผมเคยมาบันทึกภาพไปแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ คันนี้นะครับพอดีมาอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ นะเป็นมุมในซอยนะครับของ GPX นะมันจะอยู่แบบในซอยนะครับ ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวรถอ่ะค่อนข้างจะสวยมากๆนะครับ การทำสีสันนะครับลายต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะสวยนะครับ แล้วก็แต่งได้ลงตัวนะครับเนี่ยมีคาร์บอนนะครับ ไล่น็อตนะฮะท่อของ SC นะครับ นะครับตรงแผงคอนะครับ ของแต่งอะไรบ้างนะครับน็อตนะครับ ตัวนี้ดูได้มุมเดียวนะครับ เนื่องจากว่าเขาตั้งโชว์แบบนี้นะครับ มันชิดไปเลยนะ มันชิดกำแพงไปเลยนะครับ
เอาไปเก็บไปด้วยเอา
ด้านหน้านี่สวยงามมาก ๆ นะครับ ท่อของ SC นะครับ
ขอโทษนะครับขอโทษ
ดูได้แค่มุมเดียวจริงนะครับ เพราะว่าเขาตั้งโชว์แบบนี้นะมันชิดกำแพงเนาะนะครับ ก็เห็นสวยๆนะครับ ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ แต่งได้สวยนะครับคันนี้ และปีนี้นะครับบูธของ GPX มีรถสวยๆเยอะนะครับ รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ในบูธนะครับมีหลายรุ่นเลยนะ ตอนนี้ผมว่าก็สวยดีนะครับเนี่ย ใช้สีส้มตัดดำนะ สวยเลยนะครับ เป็นรถคลาสสิกนะฮะครับก็แวะเวียนมาชมนะครับ ที่บูธของ GPX ได้นะครับ